สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้คุยกับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนดังนะครับ คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับ สวัสดีครับ คุณสาธิตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนกครับ
ครับ ก็วันนี้จะคุยกับคุณสาธิตนะครับ ประเด็นแรกก็คือพฤติกรรมของคุณทักษิณเนี่ย เราถือว่าเข้าข่ายการคนขายชาติได้หรือยังอะครับ
<laughs> ข้อหาใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> พูดกันดีไม่ดีเดี๋ยวจะได้สักคดีสองคดีมั้ง
ครับ
คือประเด็นเรื่องคุณทักษิณในขณะนี้เนี่ยมันมี
เชิญ
ประเด็นที่ผมคิดว่าคนติดตามอยู่ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความกังวลก็คือ คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้สถานการณ์การเมืองในขณะนี้เนี่ยมันเดินเข้าสู่จุดที่สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นทางตันทางการเมืองมากขึ้นทุกวันนอกเหนือจากปัญหาสถานการณ์ภายในแล้วก็ยังไปกระทบกับปัญหาสถานการณ์ภายนอกด้วย
อือฮึ
ซึ่งสิ่งที่ฮุนเซน สมเด็จฮุนเซนนะครับออกมาพูดวันนี้ประเด็นเรื่องส่งเอกสารลับให้กับฝั่งฮุนเซนเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรนะ
อือฮึ
แต่ว่าถ้ามันเป็นจริงตามนั้นเนี่ย
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยจะเรียกว่าขายชาติจริงๆ นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นกรณีพฤติกรรมคุณทักษิณมันต้องแยกให้ออกว่าเวลาเราไปกล่าวหาว่าเขาขายชาติเนี่ยก็คือกรณีของเขมร
ครับ
คล้ายๆไปเอื้อประโยชน์ให้เขา มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์นั้นน่ะเอาอำนาจทางการเมืองเนี่ยเอาประโยชน์ประเทศชาติไปเอื้อประโยชน์ให้กับเขา ซึ่งนี่คือข้อหาที่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเรียกว่าขายชาติ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ มีการเอื้อประโยชน์ให้ มีการเอาผลประโยชน์ชาติไปให้ เพื่อเอื้อความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือธุรกิจซึ่งอาจจะไปเกี่ยวเนื่องเนี่ย ถ้าเข้าข่ายตามนั้นเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าในเวลานี้เนี่ย ข้อกล่าวหาตรงนี้มันเป็นเพียงแต่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้รับรู้ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเรายังไม่เห็นว่ามันคืออะไร ซึ่ง ซึ่งอันนี้มันก็ยุ่งพออยู่แล้วนะ มันก็ยุ่งพออยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาในขณะนี้คือคุณทักษิณเนี่ยคดีความเยอะแยะ และเป็นคนซึ่งอยู่ในข่ายถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่สามารถจะไปเลือกตั้งได้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ แต่กลายเป็น acting prime minister เป็นนายกปฏิบัติการ วิธีการที่คุณทักษิณไปพูดในรายการเนชั่นนี่ชัดมาก ผมไอ้นั่นไม่ได้ นี่ไม่ได้ ผมสั่งแล้วล่าสุดวันรุ่งขึ้นเข้าไปประชุมเรื่องภาษีทรัมป์ด้วย คือมัน มันแหวก ทุก กฎหมายทุกกฎเกณฑ์ที่เป็นอยู่ในประเทศนี้ แล้วมันก็ทำให้สถานการณ์การเมืองเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะที่ที่ล่อแหลม ที่จะเกิดภาวะที่กลายเป็นเป็นรัฐล้มเหลวก็คือคน ไม่สามารถที่จะยึดถือพึ่งพิงรัฐได้อีกต่อไปเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับ
ครับ คุณทักษิณเนี่ยแหกกฎหมายที่มีอยู่ กฎกติกาที่มีอยู่ทั้งหมด จนกระทั่งคนก็พูดกันทั้งประเทศนะครับคุณสาธิตว่า ไม่มีใครทำอะไรคุณทักษิณได้ ทุกคนก็ได้แต่บ่น แล้วก็ได้แต่ด่า แล้วก็ได้รำพึงรำพันทางออนไลน์ คือพูดง่าย ๆ คือทักษิณเนี่ยเปรียบเสมือนกับเจ้าของประเทศไทย คุณสาธิตคิดว่าทำไมคุณทักษิณเขาถึงกล้าทำขนาดนี้ ไม่มีใครทำอะไรเขาได้จริง ๆ เหรอครับ?
นั่นน่ะสิ ผมยังรู้สึกอย่างนั้นเลยว่าเฮ้ยไม่มีใครทำอะไรมันเลยเหรอ มันขอโทษนะใช้คำว่ามันนะ คือกรณีคุณทักษิณในขณะนี้เนี่ยเขาก็
อาได้ ๆ ครับ
พูดกันจริงๆนะฮะ ที่โดนเนี่ยโดนไปเยอะแล้วนะ ถ้าจำได้ในตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักอยู่ตอนนั้น
อืม ครับ
เมื่อประมาณปี ปีห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณทักษิณนี่ไปโดนคดีเรื่องของเอ่อเรื่องของทุจริตเนี่ยแล้วไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ทุจริต ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่นะครับ แล้วก็โดนคดีในศาลอาญาด้วยเนี่ย ถูกริบทรัพย์ไปแล้วสี่ห้าหมื่นล้านนะ แล้วก็มีคนสงสัยมีคนพูดว่าเอ๊ะไอ้เงินนี้มันเข้า เข้ากระทรวงการคลังหรือยังผมมีเอกสารหลักฐานชัดเจนที่ ตอนนั้นนี่กระทรวงการคลังออกมาแถลงว่าเงินที่ยึดทรัพย์จากคุณทักษิณไปสี่หมื่นกว่าล้านเนี่ย ได้ ยึดเข้าเป็นเงินของกระทรวงการคลังก็เป็นเงินของประเทศ เข้าคลังเรียบร้อยไปแล้วอันนั้น
อืม
ก็โดนนะครับ คดีที่คุณทักษิณโดนโดนอยู่ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการทางศาลทั้งสิ้นซึ่งก็ต้องยอมรับว่า คดีที่คุณทักษิณโดนเนี่ยแล้วพิจารณาคดีกันมาตลอดจนทำให้ต้องหนีไปต่างประเทศโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ ก็มาจากพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินในยุคปีสี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็มาเป็นนายกรอบสองเมื่อปีสี่แปดเนี่ย ก็เกิดกรณีของการขายหุ้นบริษัทชินคอปให้กับกลุ่มเทมาเซก เจ็ดหมื่น กว่าล้านโดยไม่เสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียว พอ ช่วงที่เขาเป็นสองสมัยเนี่ยผมอยู่ในฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ตอนนั้นเราอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็เปิดประเด็นเรื่องทุจริตเชิงนโยบายนะครับ พันธมิตร โดยคุณสนธิมาชุมนุมก็ขยายประเด็นเรื่องนี้พอมาถึงยุคที่มีการปฏิวัติ หลังที่คุณทักษิณหนีไปต่างประเทศเมื่อปีสี่สี่เก้า เขาก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินขึ้นมา แล้วก็ฟ้องคุณทักษิณเป็นคดีบวกรวมๆทั้งก่อนหน้าทั้งหลังใน หลายสิบคดีนะครับ แต่บางคดีนี่ก็หลุดไปจริงเพราะว่า หมดอายุความบ้างอะไรบ้างแต่คดีหลักๆที่โดนไปแล้วเนี่ยนะครับเรื่องยึดทรัพย์เนี่ยมี เรื่องคดีความผิดทุจริตต่อตำแหน่งเนี่ยอันนี้คือที่โดนไปแล้วจนคุณทักษิณต้องหนีไปต่างประเทศเพราะประกาศว่าจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว นึกออกนะฮะสุดท้ายคุณทักษิณกลับมาประเทศ
ครับ นึกออกครับ
แต่กลับมารอบนี้ไอ้สิ่งที่ผมโทษเหมือนที่ชาวบ้านพูดว่าทำไมไม่มีใครไปทำอะไรมันวะเนี่ยนะ ผมต้องโทษว่าใครไปดีลไอ้ทักษิณกลับมา เออ ก็เพื่อไทยด่าฝั่งลุงตู่เกือบตาย แล้วฝั่งของอนุรักษ์นิยมตอนนั้นก็สู้อยู่กับระบอบทักษิณ จะพลัดจับผลูเลือกตั้งปีหกหกเสร็จทุกคนตบัดสัตว์ทิ้งข้ามขั้วมาจับมือกันนี่มันอะไร แล้วมันก็เกิดกรณีของชั้นสิบสี่ขึ้นมานึกออกไหมครับ ผมที่เป็นชาวบ้านอยู่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
นึกออกครับ
มาขอพระราชทานอภัยโทษ เวลาขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันต้องเข้าเงื่อนไขคือหนึ่ง ยอมรับว่าตัวเองผิดจริง เข้าสู่กระบวนการติดคุกแล้วแล้วสำนึกผิดจึงขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ของคุณทักษิณเนี่ยไปมีประเด็นว่าตัวเองบอกว่ายอมรับผิดและสำนึกผิดแต่ติดคุกจริงติดคุกจริงหรือยังอันนี้ก็เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นนี้หนึ่งโทษคนดิวแหละคุณดิวเอาเข้ามาและเอาเข้ามาทำเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยมันเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมากเลย ผมนึกถึงคนบ้านผมนะคุณนุ ไปถาง
ครับ
ที่ป่าเนี่ยไร่เดียวไม่ใช่ไร่เดียว บ้านประตูเดียวเนี่ยติดคุกเป็นปี ไอ้นี่ติดคุกเจ็ดแปดปีไปโทษหนึ่งปีกลับมาไม่ยอมติดวันเดียวแล้วบอกว่าป่วยแล้วไปป่วยทิพย์ไปรักษาอยู่ชั้นสิบสี่แต่โอเคเรื่องนี้ก็เป็นคดีแล้วตอนนี้เป็นคดีแล้วนะครับ กับสองก็คือมีคดีเรื่องหมิ่นสถาบัน
ครับ
ซึ่งผมอ่านข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็มีการเรียกทางฝั่งกรมราชทัณฑ์ไปให้ปากคำแล้ว ผมว่า กฎหมายมันก็เดินอยู่แต่ว่า มันไม่ทันใจเนาะ
อ้อ
<laughs> แต่ปัญหาใหญ่ในเวลานี้ก็คือว่า พรรคร่วมรัฐบาลยอมได้อย่างไรให้คนซึ่งมีคดีความอย่างนี้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ไม่มีตำแหน่งแห่งที่ในรัฐบาลมาครอบงำแทรกแซงสั่งการระบบบริหารราชการแผ่นดินประเทศอยู่กันได้ยังไง นี่ประเด็น
เออ อะก็พรรคร่วมรัฐบาล หนึ่งในนั้นก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์ของคุณสาธิตอะครับ
ผมถึงลาออกมาก่อนแล้วไงครับผมลาออกมาปีหกหกเพราะตอนนั้นเนี่ย
ครับ เพราะ
ถ้าจำได้เนี่ยเขาเปลี่ยนหัวหน้าพรรค แล้วคุณอภิสิทธิ์นี่ก็ลาออกก่อนถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วผมนี่อ่านเกมว่า พวกเนี้ย จะไปร่วมรัฐบาลกับทักษิณแน่ๆ ดูดูทรงแล้วเนาะดูทรงแล้ว แล้วผมที่รับไม่ได้เพราะว่า คือถ้าทักษิณกลับมาแล้วติดคุกยอมรับสำนึกผิด ยอมติดคุกโน่นนี่นั่นถือว่าเป็นคนใหม่ ไปแล้วเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากัน แต่นี่ทักษิณคือไม่ยอมรับผิดแล้วอาศัย เล่ห์เหลี่ยมกระบวนการทางกฎหมายหลายชนิดนี่หลีกเลี่ยงอะไรกันเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย แล้วก็ มาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังจัดตั้งรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคที่ยึดมั่นในการปกครองที่ด้วยวิถีอันบริสุทธิ์อะนึกออกไหม ต้องยืนเป็นหลักของบ้านเมืองเนี่ยไปร่วมรัฐบาลกับเขาเนี่ยอันนั้นมันคือการทำลายจิตวิญญาณของพรรคทำลายศรัทธาของคนที่มีต่อพรรคผมเลยลาออกมาก่อนครับ
นึกออกครับ
ลาออกมาแล้วไม่ธรรมดาผมวิจารณ์พรรคตลอดเวลาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้แล้วตอนนี้ถลำลึกมากครับถลำลึกมากประชาธิปัตย์เนี่ยถึงขั้นที่ที่
อืม
อุ๊งอิ๊งเนี่ยไปเจอเรื่องคลิปลับนี้ซึ่งชัดมากว่า เป็นผู้นำที่มีปัญหาจริยธรรมแล้วนำมาซึ่ง การเสื่อมเสียเกียรติภูมิของประเทศ อย่างที่เป็นคดีอยู่ทุกวันนี้นี่นะ ยังจะไปร่วมรัฐบาลกับเขาต่ออีกนี่ผม ไล่กันเนี่ย เพื่อผลประโยชน์เก้าอี้แค่นั้นนี่ยอมทิ้งสิ่งซึ่งเป็นหลักการความถูกต้องของบ้านเมืองผมรับไม่ได้ครับ
ครับ ก็ประชาธิปัตย์คิดว่าน่าจะกู่ไม่กลับฮะ ถ้ายังคนเจ้าหัวหน้าพรรคยังเป็นคนนี้อยู่ ทีนี้มีอีกพรรคหนึ่งครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ ต้องให้คุณสาธิตวิเคราะห์หน่อยสิคะ ทำไมยังร่วมรัฐบาลอยู่ ทั้งที่หัวหน้าพรรคเนี่ยก็เป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน คือคุณพีระพันธุ์
อ่ะ
อยากฟังคุณสาธิตวิเคราะห์เรื่องนี้
ก่อนก่อน ก่อนไปรวมไทยนะคุณนุตอนนี้ประชาธิปัตย์เขามีอยู่ปัญหาหนึ่งนะ คือมีคุณศรีสุวรรณมั่งไปร้องว่า
คือ
ตอนที่ส่งชื่อครม.ชุด อุ๊งอิ๊งชุดหลังไปเนี่ยส่งชื่อคุณชัยชนะกับเดชอิศเนี่ยทำผิดข้อบังคับพรรค
อ๋อ ใชๆ
เอ่
ๆ ๆ
อใช่ซึ่งผมก็ตามข่าวนี้อยู่นะด้วยจิตใจระทึกมากเลยคือคำว่าผิดข้อบังคับพรรคเนี่ยผมก็กลับไปอ่านดูข้อบังคับพรรค พรรคเก่าผมนี่แหละนะประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
บอกว่า เวลาแต่งตั้ง คนเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย ต้องประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารกับสสบังเอิญในการประชุมวันนั้นที่เขาประชุมกันเนี่ย เขาไม่ได้ประชุมร่วมกับสสด้วย ก็ประชุมเฉพาะกรรมการบริหาร แล้วหลังจากนั้นก็มีการส่งชื่อรัฐมนตรีไปซึ่งคนร้องนี่เขาก็บอกว่าตรงนี้ผิด ถ้าผิดนี่เขาไปยื่นกกต.ถ้าเกิดกกต.สอบว่าผิด ความผิดอันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นโมฆะ เป็นโมฆะมาตั้งแต่ต้นนะครับกับสอง กรรมการบริหารต้องรับผิดชอบซึ่งความผิดเนี้ยต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตอันนี้ก็คือฐานความผิดนะเพราะฉะนั้นผมก็ตามดูอยู่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตกลงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับเรื่องไปแล้วสอบเรื่องนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าหลังสุดนี่หัวหน้าพรรคก็ออกมาพูดในทำนองว่าเฮ้ยไม่ได้แต่งตั้ง ชื่อด้วยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อยืนยันว่าร่วมรัฐบาลต่อ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหากฎหมายต่อเนาะอันนี้ก็พูดถึงแวะมา เยี่ยมเยียนพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่านิดนึงว่าเขาก็มีปัญหาภายในแต่ว่าผมก็รับแนวทางก็ไม่ได้นะครับผู้บริหารพรรคชุดนี้ทีนี้คุณนุถามว่าแล้วรวมไทยสร้างชาติมาวิเคราะห์กันเถอะ ไอ้นี่แหละ big question ในใจผม รวมไทยสร้างชาตินี่เชิดชูบิ๊กตู่อยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีผมก็ประหลาดใจตั้งแต่ต้นว่าคุณไปร่วมกับทักษิณตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณมีอะไรกันนะใครคือ dealer ใครคือเป็นคนดีลนายทุนเบื้องหลังพรรคเหรอจริงเหรอ แล้วเพื่อนผมเนี่ยอยู่ในนั้นหลายคนผมนี่พยายามไม่วิพากษ์วิจารณ์ส่วนผมใช้คำนี้ตั้งแต่เขาไปร่วมรัฐบาลผมใช้คำว่าไม่เห็นด้วย แต่เข้าใจนึกออกไหมไม่เห็นด้วย
เข้าใจ
แต่เข้าใจพูดภาษาย่อคือกูเข้าใจมึงละนะมึงต้องการเรื่องของมึงไงนั้นกูเข้าใจมึง แต่ถามว่ากูเห็นด้วยไหมกูไม่เห็นด้วยจุดยืนผมเป็นแบบนี้ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งที่หนึ่งพอว่านะครับ พอครั้งที่สองเนี่ยผมก็ประหลาดใจมากว่า ประกาศขึงขังมาก ว่าถ้าแพทองธารไม่ลาออกจะถอนตัว จากการร่วมรัฐบาลวิทยาแก้วพนาไดยจุติไกรฤกษ์ประกาศเต็มว่า ไม่ลาออกถอนแน่ พีระพันธุ์ไปกลับมาเงียบกิ๊บอยู่ร่วมรัฐบาลต่อเกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นสิครับ
เออ เกิดอะไรขึ้น ผมว่าอันเนี้ยมันทำให้คนชาวบ้านเนี่ย ผมเป็นชาวบ้านนะตอนนี้ ผมไม่สังกัดพรรคไหนเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าการเมืองแม่งเชื่อไม่ได้เลย พวกมึงนี่พูดอย่างทำอย่างทุกอันเลย เมื่อก่อนด่ากันเกือบตายก็มาจูบปากกันตั้งรัฐบาล รู้ว่าทักษิณทำไม่ถูกต้องก็ยังจะอยู่ร่วมกับเขาต่อ มันเพื่ออะไรครับตอนนี้ คนก็เลยมีสภาพว่า คือเหมือนเบื่อหน่ายการเมืองเนาะ มันถึงมีแนวความคิดไงว่าจะออกไปได้ยังไงจากสถานการณ์นี้ ก็เริ่มมีคนคิดถึงอย่างโพลล่าสุดใช่ไหมว่าลุงตู่มาเป็นนายก ผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะทำไมคิดเอาลุงตู่มาเป็นนายก หรือ เขามีความรู้สึกว่า ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ มันต้องหาใครสักคนหนึ่ง ที่เขามีความรู้สึกกึ่งๆไว้ใจได้มาเป็น ผมก็จะถามต่ออีกว่า อ้าว ถ้าเกิดลุงตู่มาเป็นพรรคร่วมชุดเดิมเปล่าวะ
ก็นั่นสิครับ
หรือเขี่ยเพื่อไทย เขี่ยเพื่อไทยเอาภูมิใจไทยเข้าเหรอ แล้วพรรคประชาชนมาโหวตให้แบบเป็นอะไรนะ รัฐบาลชั่วคราว เพื่อที่จะเตรียมการเลือกตั้งแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ อย่างนี้เหรอ บ้านเมืองนี้ผมว่ามันเลอะมากเลย มันไม่มีหลักอะไรเลยตอนเนี้ย อืม
ครับ ทีนี้มีคำถามหนึ่งที่ต้องแบบถามคุณสาธิตไม่เคยถามใครมาก่อนนะฮะ เรื่องเก็บคนที่ดิวให้คุณทักษิณกลับมา เป็นไปได้ไหมครับว่าตอนที่เขาดิวคุณทักษิณกลับมาเนี่ย มองแบบโลกสวย คือให้โอกาสคุณทักษิณเนี่ยกลับมารับใช้ชาติ แต่ไม่นึกเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยจะพูดชาวบ้านนะคือสันดานเดิมฮะไม่เปลี่ยนคือโกงแม้กระทั่งการติดคุก คือคนที่ดิวอาจจะไม่คิดอย่างนั้น และไม่คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับจะทำเรื่องคาสิโน จะทำเรื่องที่มันเร็วๆ คิดว่าเขาจะ เจ็ดสิบหก แล้วแล้วกลับตัวเป็นคนดี แต่ว่าเป็นสิ่งที่คนดิวเนี่ยคาดไม่ถึง ก็เลยคนดิวก็เลยจะตกใจแล้วก็ช็อกอยู่จนป่านนี้ว่าไปดิวมาได้ยังไง มีเป็นมันมันเป็นอย่างนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
คือที่คุณนุถามเนี่ยผมว่ามองโลกในแง่ดีมากเลยนะว่าดีลให้กลับมาช่วยบ้านเมือง ผมว่าตอนที่ดีลนี้ที่ผมได้ยินมาไอ้ไอ้นี้เท็จจริงผมไม่ทราบนะครับ เพื่อการพรรคส้มผมได้ยินว่าอย่างนั้น
ครับ อาใช่ ครับ
เออ ไม่ใช่ช่วยช่วยชาติบ้านเมืองอะไรหรอก แต่มีความรู้สึกว่า ระแวง พรรคอีกพรรคหนึ่ง เพราะมีแนวความคิดที่ค่อนข้างจะ radical ก็คือถอนรากถอนโคน จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก็เกรงจะกระทบนั่นโน่นนี่ ก็เลยพยายามที่จะไปดีลเพื่อเอา ศัตรูต่างขั้วเนี่ยมาจูบปากร่วมกันนะครับ แต่ว่าผมมาคิดเหมือนคุณนุ ไม่รู้เหรอคนที่มึงดีลกับใคร ก็มันทำอะไรมาตั้งกี่เรื่องแล้วในประเทศนี้ยังจะไปเชื่อเขาทำมาอีก ก็ต้องก็ต้องใช้คำนี้เนาะหลังจากดีลมาแล้วอ่ะโกงติดคุกอย่างที่ว่าเนี้ยจะทำ Entertainment Complex ลูกสาวโดนปฏิบัติหน้าที่พ่อว่าการเองอะไรตอนนี้นี่นะ ยังไงล่ะถามคนที่ดิวแล้วไงล่ะ เออตอนนี้แล้วไงล่ะแล้วทีนี้จะแก้ยังไงล่ะเออ
แล้วเขาจะแก้ยังไงอะคะ คุณสาธิตคิดว่าเขาจะแก้ยังไงอะคะ
นี่ไงที่ผมมีความรู้สึกว่ามันยิ่งตีบตันไปเรื่อยนะครับความจริงถ้าตอนที่อุ๊งอิ๊งเนี่ย โดนเรื่องคลิปลับเนี่ยแล้วพรรคร่วมถอนตัวจบแล้วจบแล้ว รัฐบาลชุดเพื่อไทยนี่จบ ถ้าไม่ยุบสภา อยู่กันต่อก็ผสมกันใหม่ ว่ายังไงก็ ว่ากันต่อไปแต่ พอมาสู่สภาพนี้อุ๊งอิ๊งโดนหยุดไปพรรคร่วมไม่ถอน กฤษฎีกาบอกนายกรักษาการยุบสภาไม่ได้ก็ต้องรอคดีอุ๊งอิ๊งจบเหรอ เมื่อไหร่อะ
ถูกคงต้องอย่างนั้น อีก สอง เดือนมั้งคะ
เออ ต้องปล่อยให้เรามีความรู้สึกแบบนี้กันอยู่อีกต่อไปแล้วในความรู้สึกผมนะผมว่าประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยมัน สิ่งที่มันสำคัญที่สุดตอนนี้คือมันไม่มีหลักนิติรัฐนิติธรรมให้คนมันยึดถือเป็นแนวทางในการบริหารประเทศ คนมีความรู้สึกว่า กาบัตรเสร็จนักการเมืองไปแล้วก็ รวมหัวกันทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องแคร์ประชาชน แล้วตอนนี้นี่กลายเป็นกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยมันไร้ความหมาย เพราะว่า คนที่ไม่เป็นนายกก็มาสั่งการแทนนายกได้ตอนนี้นี่บ้าไปแล้วประเทศนี้ เออแล้วก็ action ให้คนเห็นกันเต็มๆโดยที่พรรคร่วมรัฐบาลก็ไปเอออห่อหมกกับเขาด้วยมันใช้คำว่าบ้าไปแล้วจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือแต่ว่า ในภาวะการอย่างนี้เนี่ยมันต้องทำให้จบ แล้วต้องจบค่อนข้างเร็ว
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ